สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับอาชีพที่น่าทำมากๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ แถวบ้านดาวเนี่ยนอกจากจะมีขนมครกขายในช่วงเช้าๆแล้วเนี่ยบางวันก็จะมีเป็นขนมบ้าบิ่นที่เขาเอามาขายกันช่วงเช้าแบบนี้นะคะ การทำเนี่ยก็ง่ายๆนะ จากที่เห็นเนี่ยก็เป็นพวกมะพร้าวอ่อนแป้งอะไรวิธีทำก็ต้องไปดูเอา อันนี้คือความชำนาญของคนทำนะคะ พี่เขามีความชำนาญมากๆในการทำเนี่ยเขาแบบว่าไม่ต้องใช้แบบใช้ครอบๆนะคะ เราเคยเห็นจะมีเหล็กเป็นครอบๆนะ แต่อันนี้ไม่ต้องเลยค่ะ ใช้แค่ความชำนาญนะคะ ในการวางให้แต่ละก้อนมีความเท่ากันแล้วค่อยๆบีบให้แบนๆลงแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ว่าเป็นขนมที่แบบว่าน่าทำมากๆเลยนะ เพราะว่าดูแล้วต้นทุนก็ไม่ได้เยอะมากนะ ยิ่งที่ทำเนี่ยน้าเราทำนะคะ ก็คือเขาจะมีมะพร้าวอ่อนอยู่แล้วที่บ้านนะ แล้วก็ไม่ได้ทำทุกวันค่ะ ทำเฉพาะกิจนะคะ คือแบบว่าถ้ามะพร้าวพร้อม เขาก็จะทำนะ เพราะว่าบ้านเขามีสวนมะพร้าว แต่ช่วงไหนมะพร้าวไม่พร้อมก็ไม่ได้ทำ ทำประมาณเดือนละ 1-2 ครั้งค่ะ นี่วันนี้ดาวก็มาถ่ายให้ดูกันนะคะ ที่นี่ขาย 7 อัน 20 บาทค่ะ เพราะว่าต้นทุนมันก็จะมีของแพงๆด้วยนะ แต่ก็มีคนซื้อตลอดขายผ่านเฟซค่ะ ก็คือหลักการขายนะคะ ลงเฟซค่ะว่าพรุ่งนี้เราจะมีบ้าบิ่นขายนะ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยสั่งจองกันมา ก็ทำตามออเดอร์ค่ะ จะมีเหลือจากออเดอร์ประมาณไม่ถึง 10 กล่องหรอกค่ะ รสชาติอร่อยนะ เราลองชิมแล้ว อันนี้ก็คือเราซื้อกินทุกครั้งที่ทำนะ นี่คนแพ็คของเรา ก็จะช่วยกันทำช่วยกันแพ็คแล้วก็ใส่ถุงใครผ่านไปผ่านมาขอซื้อก็ขายค่ะ ก็ซื้อกันคนละ2กล่องนะคะ เพราะว่ากล่องเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอกินนะ เพราะว่ามันจะประมาณว่าชิ้นหนึ่งอ่ะประมาณ2คำค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ หวานมัน แล้วก็เป็นมะพร้าวที่ทำขึ้นเองค่ะ ที่แบบว่ามะพร้าวที่เราปลูกเองไม่ใช่ทำขึ้นเองนะ อันนี้ที่เราปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเราปิดเสียงพากย์เสียงเองนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราอยู่ด้วยกันในหมู่เพื่อนฝูงหรือว่าหมู่ของหมู่ญาติด้วยกันเนี่ยเราก็จะคุยกันอย่างแบบว่าภาษานี่ <laughs> บางคนอาจจะรับไม่ได้นะคะ